ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ประเดิมสนามในรอบที่สองของวอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมาตบชนะเกาหลีใต้ไปได้สนุก สาม เซตรวด การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเอสโคล่าชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ที่ชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ สาม กันยายน หกสิบหก เป็นการแข่งขันในรอบแบ่งกลุ่มรอบ สอง กลุ่ม E แมตช์แรกระหว่างทีมไทย พบกับเกาหลีใต้ ผู้เล่น หก คนแรกที่ลงสนามประกอบไปด้วย ออมสิน ศศิภาพรจันทรวิสูตร ชมพู่ พรพันธ์เกิดปราด แนน ทัดดาวนึกแจ้ง โมเม ธนชาสุขสด บุ๋มบิ๋ม ชัชชุออนโมกศรี ไก่ วิมลรัตนพันธ์ และแป้น ปิยนุชแป้นน้อย กัปตันทีมและตัวรับอิสระ เซตแรกโดมทั้งคู่ผลัดกันทำคะแนนแลกกันอย่างสนุกเสมอกัน เก้าถึงเก้า เกม ยังออกสนุกแต่ยังเป็นทีมไทยที่เล่นได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนำ สิบหกถึงสิบห้า ในช่วงปลายเซตแรกทีมไทย เริ่มเล่นบุกได้ไหลลื่นขึ้นนำ ยี่สิบถึงสิบหก แล้วเป็นทีมสาวไทยที่ยังเล่นได้นิ่งกว่าปิดเซตแรกไปได้ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบ เซตสองเกาหลีใต้เริ่มเกมได้เหนือกว่านำ หกถึงสี่ จากนั้นสาวไทยใช้เกมเสิร์ฟที่แม่นยำมาทำสามคะแนนรวดแซงกลับมานำ เจ็ดถึงหก จากนั้นเกาหลีใต้ใช้บอลเร็วในการจู่โจมสาวไทยตามตีเสมอได้ที่ หนึ่ง ศูนย์ถึงสิบ เกม ยังเป็นของทีมไทยที่ใช้เกมบล็อกที่ดีกว่านำ สิบแปดถึงสิบสี่ ทีมไทยก็คุมเกมไว้ได้ดีและเล่นได้นิ่งกว่าปิดเซตที่สองไปได้ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง เซตสามรูปเกมยังออกมาสนุกและผลัดกันทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง แต่เป็นทีมไทยที่เล่นเป็นทีมเวิร์กได้ดีกว่านำในเทคนิคเคิลไทม์เอาท์ครั้งแรกที่ แปดถึงเจ็ด เกาหลีใต้ก็กลั่นมาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตามตีเสมอที่ สิบสองถึงสิบสอง เกมเป็นของเกาหลีใต้ที่เล่นได้เหนือกว่านำ สิบเจ็ดถึงสิบห้า แต่ในช่วงท้ายทีมสาวไทยอาศัยความนิ่งและใช้บอลเร็วที่เด็ดขาดันนำ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แล้วทีมไทยมาปิดแมตช์ไปได้ที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม ทำให้ทีมไทยเอาชนะไปได้ สาม เซตรวดประเดิมชัยชนะในรอบนี้พร้อมเก็บ สาม คะแนนไปได้สำเร็จ สำหรับโปรแกรมในแมตช์ต่อไปทีมไทยจะพบกับเวียดนามในวันจันทร์ที่ สี่ กันยายน หกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก